มาครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำไก่ทอดโค้กกันนะครับทุกคนก็เป็นเมนูใหม่นะครับผมที่ผมก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกนี่นะครับเริ่มมาแล้วก็จะหมักไก่ก่อนนะครับเราจะใส่น้ำมันน้ำมันหอยลงไปนะครับทุกคน อ่า ใส่ลงไปนะครับผมแล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะครับ โอ เค แล้วก็ผงกระเทียมนะฮะ ก็ใส่ปาปริก้าครับใส่ลงไปเลย แดงมากทุกคน ไปครับต่อไปแล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หืม โอ้ย ทิ้งไว้สักสิบห้านาทีนะครับทุกคนไปฮะโอ้ยแล้วก็จะเอาลงไปทอดเลยนะครับ นี่ โอ้โห น้ำมันเดือดๆเลยนะครับทุกคน นี่ อ่า โอเคครับทุกคน ต่อไปเราก็จะ คนๆๆนะครับ รอเขาสุกนะฮะ หืมกลิ่นหอมมากเลยทุกคน ต่อไปเราก็จะทอดใส่โคกนะครับผมเราจะเอาไก่ใส่กระทะก่อนนะครับ นี่ โอ้ย ต่อไปเราก็จะเทโค้กลงไปนะครับทุกคน นี่ เทลงไปเลยนะครับ อ่า เท่านี้พอนะฮะ ต่อไปเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมให้โค้กมันเข้าเนื้อไก่นะทุกคน อ่ะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นไก่ทอดโค้กนะครับผมไปกินกันเลยครับ โอ้โห อื้อหือ หืม คือแบบ หวานแบบหวานฉ่ำเลยนะทุกคน